หยุมหยิมเหรอ
ว่างงละ 5,555
<laughs> ว่าว่าเลยโอ้ยพอตัวเลยอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณ100ดวงนะครับ เตยต้นเตยเหรอ อ่ะเธอหรือเปล่า
เหรอครับ
โหก็รอให้มาอุ้มโถเอ้ยปล่อยซึมเฉย
ใส่ชุดอันล็อกด้วย เหรอครับ
โหลครับ พี่สาว
อยู่
หัวฟ้า
เดี๋ยวแป๊บนึงเปลี่ยนหัว
<laughs> ผมไม่เกี่ยว อันนั้นคนเดียวครับผมไม่เกี่ยวเลย สักนิด สักนิดหนึ่งเลยอะ ผมมาคนเดียวครับ ไอ้เมื่อกี้ไม่ได้มาผม สรุปแก๊งนี่เข้าได้ไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ หนองอะไรอย่างนี้เรา
สวัสดีครับ ฮัลโหลครับอยู่หรือเปล่า ฮัลโหลครับ
เชี่ย โลโก้นี้ใช่เลย บีทาเก้น ไอ้นี่ผมช่วยอย่างดิตีถ้าตียังอยู่ ช่วยผมอย่างไง ช่วยทำโหดใส่มันหน่อยดิ ไอ้คนที่มาปั่นเมื่อกี้ โอเคป่ะโอเคป่ะไปอยู่มุมเดิมอยู่มุมเดิมเลย อยู่มุมเดิมเลย
โอ้ยใครดึงอีก
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ทำแฟชั่นให้หน่อย
เอาอะไรอะ
อยากเปลี่ยนแฟชั่นแฟชั่นคนจำได้หมดแล้วเนี่ย
ก็ถอดก่อนดี
เปลี่ยนแฟชั่นให้หน่อยใส่แฟชั่นไหนก็คนก็รู้แล้วเนี่ยว่าเป็นผมเนี่ย
ทำไม่เป็น
ใครทำได้บ้างอ่ะทำให้หน่อยดี
ทำไม่เป็นเอ้ย ไปขอเข้าแก๊งต่อเร็ว ใครว่าขอเข้าแก๊งก่อน
โหพี่เปลี่ยนแฟชั่นให้หน่อย
บอกว่าเปลี่ยนไม่เป็น
ใครเปลี่ยนเป็นบ้างวะ
ไม่รู้เลยไปขอเข้าแก๊งเร็ว
ไม่ขอเข้าแล้วไม่เอาไม่อยากปั่นเขาแล้วสงสารเขา
อีกนิดนึง อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไม่เอาแล้วเปลี่ยนแฟชั่นให้หน่อย
ไปขอเข้าแก๊งก่อนแล้วเดี๋ยวหาคนทำให้
ให้ใครทำให้
เดี๋ยวหาคนทำให้
เออไป ครับ พี่ตีใหญ่ตีใหญ่ตีใหญ่
รอรออีกแล้วเหรอ
เปล่าพี่มาไหนอะผมเพิ่งมาเมื่อกี้เอง
เอาปลาทูไงอะไรเชื่อปลาทูไม่ใช่เหรอ
ชื่อปีโป้
อะไรนะพี่
เอาเราชื่อปลาทูไม่ใช่เหรอ
มันได้ชื่อปลาทูพี่ ชื่อ ชื่ออะไรวะชื่อก๋วยเตี๋ยว
เอาแล้วเมื่อกี้เราบอกปลาทูอ่ะโอ้เหรอ
อันนั้น ใครพี่ปลาทูไหนอ่ะ
เราบอกว่าเราชื่อปลาทูมาขอข้าวแกง
อ๋อพี่อันนั้นมันเลื้อนอ่ะมันไอคนนั้นมันชื่อปีโป้พี่มันไปมันหายไปแล้ว
อ๋อ แล้วเราชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อก๋วยเตี๋ยวพี่
อ้าวชื่อก๋วยเตี๋ยวเหรอเอ้าสรุปชื่ออะไรกันแน่น่ะ
ชื่อก๋วยเตี๋ยวพี่
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ใช่พี่มาขอข้าวแกงครับ อยากเข้าแก๊งอยากเข้าแก๊ง
เราตึงเปล่าอ่ะขอข้าวแกงอ่ะ
เติมพี่ไปดิ
บับ ตึงปะ
ไปดิต่อยเป้าต่อยเป้าต่อยเป้า
เฮ้ย
ไปดิ
ไม่ตึงอะดี
ก็ไม่ก็ผมก็ไม่ตึงแต่ก็ต่อยได้มาดิลองดูฝีมือ
ใช่หรอ
ฝีไม้ลายมือเนี่ย
ไม่ ทำไมเสียงเราเหมือนคนที่ชื่อปลาทูเลยอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้อ่ะพี่เป็น คง
คนที่มาเกรียนอ่ะเราเกรียนเหรอ
กล่องเสียง กล่องเสียงคล้ายๆกันบ้างพี่มันไปตายแล้วไอ้เป็ดนั่นปล่อยมันไป
ให้เราปั่นเหรอ
ไม่ได้ปั้นไม่ได้ปั้นมาขอเขาแก๊งจริง
เข้าแก๊งอะไรไม่มีอ่ะ
นี่เขาแก๊งเนี่ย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 แก๊งเนี่ยสีแดงเนี่ย
แก๊งอะไรแก๊งสีแดงไม่มี
ไอ้ตีเรียกแกงว่าลุมดิเรียกแกงว่าลุม
นี่สีแดงเนี่ยสีแดงเนี่ยสีเนี้ยสีเนี้ย
แก๊งอะไรอ่ะ
เลวี่
ฮะ
ลี ลี
พูดดีๆพูดดี
ลีวิทเลวิท
ๆอะไรนะ
เลวิทเลวิทลีวิท
ไอ อันนี้ผมไม่ตลกนะ
ลีวิท
แต่กูตลก
ไอ้ผมไม่ตลก
มันอ่านว่าอะไรอะลีวิท
แต่กูตลกอ่ะ
เลวิทลีวิท
ไอ้ตอนแรกคุณยังอ่านถูกอยู่เลย
ก็ ลีวิทเลวิท
ไอ้คุณปัดแล้ว
ไม่ได้ปั่นเลวิท ถูกแล้วถูกแล้วเลวิท เนี่ยถูกถูกถูกอ่านถูกแล้วอ่านถูกแล้วเลวิทเลวิท
เมื่อกี้ตั้งใจอ่านผิดนะครับ
ไม่ได้ตั้งใจ
ใช่เปล่า
ครับอยากมีเรื่องอะไรเงี้ย
ผมแทงเลยวะพี่
ไม่ได้ตั้งใจอ่านผิดอ่านผิดจริง มันมีแก๊งชื่อเรียววิท LE มันตัว L อ่ะ
อ๋อ
จำผิดเอ้ยอ่านผิดอ่านผิดโทษ
เออโอเคครับ
ทำไมแม่งมีแต่คนมีหวานใจวะพี่
อะไรนะ
แม่งมีแต่คนมีหวานใจวะ โอ้โห คนเมินทุกคนเลยอะ
เนี่ยพี่ผมมากับเพื่อนเนี่ยมาขอเข้าแก๊งเนี่ยเพื่อนเนี่ย
ถ้ากูเป็นตีใหญ่นะ
เพื่อนนี่ชื่อต้มยำ
มาทำอะไรอะมาทำอะไรอะ
ก๋วยเตี๋ยวกับต้มยำก็เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ไม่อันนี้ปั่นละ
ไม่ได้ปั่นก๋วยเตี๋ยวกับ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอะไร
สงสารอาเต๋ก็ขำ 555
อยากเข้าแก๊ง
ไม่มีแก๊ง
มีนี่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 ครอบครัวครอบครัว
ครอบครัวไหน
เรียววิท รีวิท รีวิทเอออ่านผิดอีกแล้ว
ปั่นแล้ว
ไม่ได้ปั่นไม่ได้ปั่น
ปั่น
ไม่ no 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 กลัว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 ไม่ปั่น
ที่เราจะแบบ มีปัญหาหรือว่าไง
ไม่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 อ่านผิด เลวิท
เออเวลาคนแสดงโหดๆเนี่ยไม่เหมือนพวกเรานะ เหี้ยพวกเราแสดงอะโหดจริง
เรา เป็นอะไรอะ
อยากเข้าแก๊ง
แก๊งไหนก็ถามมาเนี่ยแก๊งไหน
เนี่ยแก๊งเนี่ยเลวิท แก๊งนี้เลวิทสีแดงเนี่ย
โอ้ย
ทำไมอยากเข้าอ่ะ
ทำไมอยากเข้าหรอ เพราะว่ามีไอดอลเป็นพี่ตี๋ใหญ่พี่ตี๋ใหญ่เท่มาก smart ปราดเปรียว
เอ้าแล้วรู้ได้ไงว่าผมเป็นตีใหญ่
เพื่อนบอก
เรื่องไหนเขาไม่เห็นพูดอะไรเลย
เพื่อนบอก เพื่อน เพื่อนบอกว่าเดอะบอสชื่อ
แต่คุณปั่นละ
ตี๋ใหญ่ ไม่ได้ปานไม่ได้ปาน เพื่อนบอกก่อนหน้านี้ไงนี่มาเข้าแก๊งกับเพื่อน
โหได้อยู่
ให้คุณใช่ไหมที่ชื่อไข่ต้มอ่ะ
ไข่ต้มอะไรอีกวะ
ที่มันเลื้อนอ่ะชื่ออะไรนะไข่ต้มเอาผิดปลาทูอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปเปลี่ยนชุดมาเหรอ
ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนคนละคนกัน
อันนี้คือแบบ กวนตีนผมหรือว่าไงอะ
ไม่ได้กวนจะมาเข้าแก๊งเข้าจริง
เอาชื่ออะไรอ่ะเอาดี
ๆชื่อก๋วยเตี๋ยวอันนี้ชื่อต้มยำ
ไม่เอาไม่เอาก๋วยเตี๋ยวดิ เอาชื่ออะไรอ่ะ
แซกแซกแซกเป็นไรอ่ะ
ใคร
ชื่ออะไรชื่อแชทเหรอ
แซกแซกเป็นไรอ่ะ
เอาแล้ว เอาแล
แซก้
ว
แซก
เอาแล้ว
แซกแซก
สนุก
ป้าจำหนูไม่ได้เบอร์ แซกแซกแซก
เอาแล้
ใครแซกใคร
ว
แซกเนาะ
แซกเหรออ้าวไหนบอกได้บอกแล้วชื่อ
เอาชื่อแซกเหรอ
อ้าวไหนบอกแล้ว
เอาแล
เออแซก้
ชื่อปลา
ว
เหรอ
ทูอ่ะ
ชื่อก๋วยเตี๋ยว
เออเอาไปก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
แซกเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
อันนี้ปั่นปั่นผมเหรอ
ไม่ได้ปั่นจะบอกชื่อก๋วยเตี๋ยวไหม
อันนี้คือปั่นแล้วอันนี้คือแบบเรือละเรือละ
ใครเนี่ยเสื้อแดงยังไม่รู้จักไปไปไปชิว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 
คุณไล่ผู้หญิงได้ไง
เอาแล
ไม่ได้
้ว
ไม่รู้ใครไม่รู้ใคร
ไม่ได้
น้องไล่พี่ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้จัก ไม่รู้จักไม่รู้จัก
คุยอะไร
โอ้ใครดึงอ่ะโอ้โดนดึงโอ้ ขอร้อง
สรุปยังไงอะเราอะเราโกหกเหรอ
เอาโกหกเหรอแซก
คือแบบเรื่องแค่นี้เรายังโกหกเลยอ่ะ
ไอปีโป้
ชื่อก๋วยเตี๋ยว
ไอปีโป้เข้าแก๊งได้ยัง
อ้าวสรุปชื่ออะไรเนี่ยปีโป้
เอาสรุปชื่ออะไรเราอะเอาเอา
อ้าว
ชื่อปีโป้
อ๋อปีโป้เหรอ
อ้าวปีโป้
อ้าว
มา มา
อันนี้คือปีโป้เหรอ
ชื่อปีโป้ชื่อปีโป้
ปีโป้หรือแซก
ปีโป้เหรอ ปีโป้หรือแซก
ชื่อปีโป้ปีโป้ปีโป้
หรืออะไรกันแน่
โอ้แค่นี้เรายังโกหกเลย
โห
ชื่อปีโป้ปีโป้
เอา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 อะไรมาจริงใจจริงใจอ่ะ
ชื่อปีโป้เลวิส
จะไว้ใจอะไรได้เนี่ย
ไม่ใช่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 แล้วไม่ใช่ละ
ไว้ใจอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย
ได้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 จะเข้าแก๊งจะเข้าแก๊ง
อันนี้ยังแบบว่าโกหกเลย
ไม่ได้โกหกจะเข้าแก๊งจะเข้าแก๊งจะเข้าแก๊ง
ทำเพื่ออะไรวะ ไม่เองทำเพื่ออะไร
จะเข้าแก๊งจะเข้ากับเพื่อนนี่มากับก๋วยเตี๋ยวกับต้มยำ
เสียงของหล่ออย่างว่าตีใหญ่ เอาตรงนะจากใจ
ไม่ก็ดูดีเองชื่อเองเองยังแบบโกหกเลย
ไม่ได้โกหกไม่ได้โกหกชื่อนี้จริงๆไม่ใช่ชื่อแซก
ชื่ออะไรนะชื่อเล่นชื่อแซก
ไม่ได้ชื่อแซกบอกว่า
อ๋อ
มาที่ชื่อก๋วยเตี๋ยวกับต้มยำเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำคู่หูดูโอแฝดนรก
อ่ะตีใหญ่เสียง ตีใหญ่เสียงมั่งหล่อนะ
แซกแซก
เขาเป็นไรวะเนี่ย
เอาแซกเป็นไรแต่เขาก็เรียกแซกแซกอยู่
เออเขาเรียกแซกเนี่ย
ไม่ได้ชื่อแซก
เออชื่ออะไร
ชื่อก๋วยเตี๋ยวกับต้มยำ
เอ้า แล้วปีโป้อ่ะ
ปีโป้ไม่รู้จักใครไม่รู้
เอ้า
ไอ้ถอดหน้ากากดิถอดหน้ากากดิ
นั่นไง นั่นไง
แห่
อ่า น่ากลัวจังเลย ตกใจจัง
<laughs>
ไอ้แซคสรุปเข้าแก๊งได้ยัง
เอ้า
อ้าว
แซกเข้าแก๊งได้ยังแซก ไอชื่ออะไรแน่เนี่ย
ชื่อปีโป้
อย่างนี้ดีกว่าเราแบบสรุปเราแบบว่าไม่จริงใจอ่ะ
อ้าว เราไม่จริงใจอ่ะ
โอ
บอสผม้ไม่ชอบอ่ะ
จริงใจจริงใจจริงใจ
และเห็นร้องเพลงอะไรเงี้ยก็จะรับไปแหละแต่ตอนนี้ขอไม่
เออ
โอ
รับแล้วกัน
นายโกหก้อ่ะนายโกหกบอส
เห็นแบบร้องเพลง
โอ
เราอ่ะ
เพอเนี่ยเพราะว่า
้
เลวิทไม่ค่อยมีนักร้องเพลงไงอยากได้หลักนักร้อง
ใช่ใช่
โอ้แย่เลย
เห็นเองร้องเพลงเพอก็เออเอาเข้า เองทำตัวอย่างเงี้ยไม่เอาดีกว่า
แต่นายโกหกอ่ะนายหลอกบอสเราอ่ะ
เองชอบโกหกไง
นายสับหลอกบอสเราเป็นว่าเล่นเลยอ่ะ ไม่ไหวเลย
<laughs>
สำนึกผิดเปล่า นางสำนึกผิดแล้วล่ะ
ไอ้แซคอยู่ปะเนี่ย ไอ้แซค
ลงมาแล้วครับ ลง
ไอ้สำนึกผิดมาด้วยครับ
โทษโทษครับเมื่อกี้ไปหยิบน้ำมากินเนี่ยขอแห้
อ๋อ
หิวหิวน้ำหิวน้ำหิวน้ำ
เรื่องโกหกนี่ยังไงครับ
ผมไม่ได้โกหกพี่มาขอก็เข้าแก๊งเนี่ยก๋วยเตี๋ยวกับต้มยำ
แต่เราไม่ได้บอกชื่อจริงอ่ะเราชื่อแซกอ่ะ
ไม่ได้ชื่อแซกชื่อก๋วยเตี๋ยวก็ต้มยำมาคู่หูดูโอ
อืม เอ้า แต่ เมื่อกี้บอกชื่อปีโป้
เออปีโป้ไม่รู้จัก
เอาชื่ออะไรแน่เนี่ย
ดิเราแบบ ไม่จริงใจไม่จริงใจเลยอ่ะ
ปีโป้ไม่รู้จัก
อ๋อสับหลอกบอสผมเป็นว่าเล่นเลยอ่ะ
โอ้ไม่โน
เราเป็นคนร้องเพลงเพอนะแต่แบบทำไมเราทำอย่างเงี้ย
โอ้ แย่อย่างนี้พูดก็แย่ผม
เสียดายเสียดายเสียดายฝีมือเสียดายฝีมือ
โอ้ผมสำนึกผิดแย่เลยดีพูดงี้อ่ะ
ละ ไม่เป็นไรแค่แบบว่าเสียดาย
โอ้ โอ
ฝีมือ้ร้องเพลงเพราะ
โห โอ้พูดงี้ผมรู้สึกผิดแย่เลยโท
ๆเองแบบเป็นคนโกหกไง
รับผมเธอ ไม่ได้โกหกบอกชื่อก๋วยเตี๋ยว
นี่เองยังโกหกอยู่เลย
แซ ก
แซกไหนไม่รู้จัก
เนี่ยแซกอีกแล้ว
แซกไหน
แซก
แซกไหนไม่เอา
แซก แซก น้อง
โหล พี่ตีใหญ่
ครับผม
พี่เดอะบอสผมอยากอยู่อยากเข้า
ก็เราทำตัวเองอ่ะ
โอ้นายผมเข้าเหอะ
เองมีฝีมือนะร้องเพลงเพราะต้องการ
เราเสียโอกาสไปแล้วอะ
คือพี่ต้องการคนอย่างนี้แหละรับร้องเพลงเพราะ
โอ้
หนึ่งไม่ต้องทำอะไรก็ได้ไม่ต้องฟาร์มไม่ต้องอะไรอะร้องเพลงเดี๋ยว
ใช่
โอ้
นายเสียโอกาสแล้วอะนายโกหกอะ
โอ้ไม่ได้โกหกทุกก๋วยเตี๋ยว
นายโกหกบอสผมอะ บอสผมเขาไม่ชอบคนโกหก
อย่า เดอะบอสครับผมขอโทษ
เพลงไอ้ปิ้วปิ้วปิ้วอ่ะ
โอ
ใช่ใช่ต้องร้องให้จบด้วยนะ
้
นี่ไง
เอ้ยเด็กช่างมาอีกแล้ว
ขอโทษแล้วครับ ขอโทษละ
เอ้ยไปไปไปชิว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 
ขอโทษแล้วครับ
ไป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  โอ้ยโดนเด็กช่างมาเช็ค เขาเรียนไหนอ่ะสูตร ท็อปแดงนี่มันคือของอะไรอ่ะ ระวังโดนฟันนะพี่ตีใหญ่โดนแน่
ในเองบอกว่าเองเปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอเองเปิดอีกดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนกันคนละคน
อ๋อ
อันนั้นมันช็อปขาวมันน่ากลัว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  กลัวขี้หดตดหายกลัวกลัวกลัว
สรุปเองจะร้องเพลงไหมปิ้วปิ้วปิ้วอ่ะ
รั่วไอ้เหี้ย
ร้องอีกเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ร้องอีกทำไมอ่ะ
อ้าว
<laughs>
ร้องไปแล้ว
แบบร้องไปเต้นไปอ่ะ
บอสผมขอไม่ได้หรอ นายต้องทำได้ทุกอย่างดิถ้าอยากเข้าแก๊งอะ
โอ้ร้องไปเต้นไปเลยเหรอ
NOC นะ
ฮะ
หยอกหยอกหยอก
เดี๋ยวเอาแบบเต้นนะเต้นนะ
ฟิวฟิว
ร้องให้จบเพลงนะ
ผมร้องไม่เป็นอ่ะ
แต่นายต้องแบบทำตัวไถ่โทษไงที่นายโกหกบอสผมอะ
โอ้ โหแล้วผมต้องเต้นสายตูดเลยเหรอ
ใช่
ขนาดนั้นเราเอาแบบให้เข้ากับจังหวะ
ใช่ใช่
โอ้พี่ตีไหลพี่ตีใหญ่พี่ใจร้ายเกิน
ตีใหญ่ครับตีใหญ่ไม่ใช่ตีอะไร
โทษครับลิ้นพัน
ถ่ายโทษไงเราทำผิดไม่ใช่หรอ
โทษครับลิ้น
ใช่
สวัสดีครับ
พันลิ้นพันลิ้นพัน เอาแล้วเพื่อนหายไงอ๋อยังอยู่
อืม
นึกว่าโดนทิ้งแล้ว
เพราะเดี๋ยวเราเข้าประเทศกันดีกว่า
โหล ผมอยากเข้าแก๊ง
ถ้าเราโกหก
ไม่ได้โกหกผมพูดความจริง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ชอบคนโกหกอ่ะ
นี่ผมเป็นคนจริงใจนะ โอ้ no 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 นะชอบผมเธอชอบผมชอบผม
ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบคนโกหก
แต่อย่าชอบเยอะนะผมเขิน
มาเล่นเกมตกหลุม
ผมเขินผมเขินผมเขิน
อดีตอดีตร้องเพลงอ่ะ
ร้องเพลงอะไรอีกอะ
แล้วก็เต้นเต้นไปด้วยอ่ะ
โอ้เต้นไม่ได้
เอ้าทำไมอ่ะ
เอ้า
เขินสาว
มันก็ไม่ได้นะ โอกาสไม่ได้มาง่ายๆนะนาย
โอ้
ตอนแรกไม่มีโอกาสแล้วนะแต่ให้โอกาสแล้วนะเอาปะ
โอเค เอามา ยิงปืนในปืนดังเปี้ยวเปี้ยวเปี้ยวโดนใจดังเจียวเจียวเจียวเธอไรฉันบอกเจียวเจียว
เอาไม่เต้นอ่ะไม่เต้นอ่ะเต้นได้ดี
หาท่าก่อน อะไรวะเนี่ย ยิงปืนในปืนดังเปี้ยวเปี้ยวเปี้ยวโดนใจดังเจียวเจียวเจียวเธอและฉันบอกเจียวเจียวเจียวเธอมือเคินมาหมดเจียวเจียวเจียวแต่ปืนจะมาปิ้วปิ้วปิ้ว
อายุ 23ครับอายุ 23
ปิ้วปิ้วปิ้วปังปังตูม จบแล้ว
ลองพอมากครับ
ผมประพันธ์เองกับเพลงเนี้ย
ผมไปนอนละ
อ้าว เกียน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 โดนเกียนโดนพี่ตีใหญ่เกียน โดนพี่ตีใหญ่พี่ตีใหญ่เกียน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 
พอครับลองพอครับไว้เจอกันนะครับ
โอ้ยเกียนอย่าเกียนดิเฮ้ยเกียนบิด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 อย่าบิดดิบิดจ๋อบิดบิดบิด
คุณก๋วยเตี๋ยว
เอ้าเฮียโดนบิด
<laughs> ใครทำแซก
เจอกันแซกไปละ ไอ้แซก ไอ้แซก
ฮะ
ไปละเจอกัน
เอาไปไหนอ่ะ
สรุปพี่ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ใครคน
สรุปพี่ชื่อเบลฮะ
เออพี่ชื่อเบล เบลไหน
เอ้าแล้วเบลไหนอ่ะ
เออก็เบลไงพี่ตี
เบลไหน
พี่ตีไม่ใช่พี่เบลพี่ตี
ตีไหน
ตีตีใหญ่ แล้วพี่ตีใหญ่ไปไหนโดนบิดแล้วว่ะดูดิโดนเกีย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 นเว้ยเกียน เจอแน่เจอแน่เกียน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 
เจอกันแซกไปละ
เอาเจอที่ไหนอ่ะพาไปด้วยเด็
พี่พักแล้ว
พักไหนอ่ะไปพักที่ไหนไปด้วยเด็ ไปพักที่ไหนขอไปพักด้วย
ไปพักที่วัด
ไปทำไมที่วัดอ่ะ ไปบ้านเธอหรือเปล่า
เฮ้ย มึงเล่นมุกเหรอ
ไม่ได้มุกบ้านเธอจะไปบ้านเธอ แต่ว่าเธอไหนอ่ะ
สรุปเบลไหนอ่ะ
เบลเบลเบลไม่ใช่พี่ชื่อตีไม่ใช่ชื่อเบล
ตีไหน
ตีใหญ่
ตีใหญ่ไปแล้ว
เออตีใหญ่ไปแล้วอันนี้งั้นอันนี้ตีเล็ก แต่ว่า
ไว้เจอกันใหม่ไอ้ซักไปละ
ฮะ